สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูการทำเตียงกล่องครับ ของช่างอเนกครับ นี่ครับ ขึ้นทั้งหมดด้วยกัน 3 ตัวครับ เป็นของลูกค้าครับ ร้านค้าครับ มาสั่งทำครับ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ร้านค้าเขาก็รับไปขายครับ เอาไปทำสีขายเองครับ นี่ครับ เพื่อนๆหลายคนจะถามราคา ก็ขอตอบในข้อความครับ เพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้าที่รับไปจำหน่ายครับ เป็นเตียงกล่องครับ ขนาด 6 ฟุตครับ 3 หลังด้วยกันครับ ขึ้นหลังมาแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่อุปกรณ์ต่างๆครับ เนี่ยครับ งานก็จะเยอะนิดหนึ่งครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ รวบรัดถ่ายคลิปเร็วหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ เสร็จออกมาเป็นหลังแล้วครับ 3 หลังครับ ใช้เวลาทำ 10 กว่าวันครับ นี่ครับ เป็นเตียงไม้สักครับ ขนาด 6 ฟุตครับ หัวโค้งครับ 2 ลิ้นชัก 2 บานเปิดครับ แล้วก็มีช่องว่างด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่ที่นอน 6 ฟุตสบายๆครับ ไซส์มาตรฐานครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ปูพื้นเรียบร้อยแล้วครับ สวยไหมครับ ทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ตัวนี้เป็นเตียงกล่องแบบไม่มีลิ้นชักครับ ใครจะสั่งทำลิ้นชักก็ได้ครับ แต่ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ พื้น 3 แผ่นครับ ด้านหัวก็จะมีช่องว่างไว้วางของครับ แล้วก็มีลิ้นชักตัวเล็กครับ ตรงกลางก็มีที่วางของครับ ด้านบนเป็นหัวโค้งครับ นะครับ กำลังประกอบครับ ประกอบเพื่อส่งลูกค้าครับ เดี๋ยวเขาก็เอาไปทำสีแล้วครับ ร้านค้าครับ นี่ครับ ของที่นำมาโพสต์นะครับ เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าที่สั่งทำอยู่แล้วครับ สั่งประจำอยู่แล้วครับ บางทีเพื่อนๆถามราคา เราก็ราคามันก็ไม่เท่ากันด้วยครับ มันอยู่ที่ระยะทางด้วย แล้วก็การทำสีด้วยครับ ถ้าไปทำสีโอ๊กสีเสี้ยนไม้แบบนี้จะแพงมากครับ สีไม้สักก็จะถูกกว่าเขานิดหนึ่งครับ เนี่ยครับ วิธีการทำเตียงครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมครับ เอามาอวดฝีมือครับ ไม่ได้มาขายนะครับ นี่ครับ แต่ใครสนใจสอบถามก็พอบอกกันได้ครับ ไม่ใช่ความลับครับ แต่ก็เนาะ จะบอกเฉพาะคนที่สนใจจริงๆครับ ในข้อความครับ เพราะว่าเราเป็นร้านค้าขายส่งเนาะ เราบอกไปแล้วมันก็จะไปตัดราคาลูกค้าครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ